พอเห็นโครงการ Star Avenue แล้วรู้สึกเหมือนกับว่า สามารถเป็นทำเลที่เป็นทั้งร้านค้าแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยได้ พอขึ้นไปดูข้างในภายในตัวตึกปุ๊บก็รู้สึกว่าเวลาเราอยู่อยู่ตรงนี้แล้วมันเหมือนกับอยู่บ้านนะคะ <laughs> มันมันไม่ใช่ตึกแถวอะข้างบนนะตกแต่งเหมือนกับเราอยู่บ้านนะคะ ก็ตอนที่มาครั้งแรกก็คือได้คุยกับคุณ star ใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าแกมีวิสัยทัศน์ที่กว้างขวาง เรารู้สึกว่าเออถ้าเจ้าของโครงการที่เราคิดจะมาร่วมมามาอยู่อาศัยด้วย มีวิสัยทัศน์ที่ดี ก็น่าจะไปได้ดีอะค่ะ
ไป แต่ก็เป็นทุกครั้ง ที่เธอต้องเจ็บและ
ร้านแพทพลอยค่ะ แต่ว่าตรงนี้ก็คือแพทพลอยเป็นแพทพลอยมาแองจี้เพราะว่าเป็นเจ้าของเจ้าของร้านคือผู้จัดการใหญ่ก็คือน้องสาวชื่อแองจี้ เดินทางมาก็อยู่โครงการ Star Avenue หนึ่ง ถนนมหิดล เลขที่ สี่หนึ่งหนึ่งทับสามสิบสอง ก็เข้ามาในโครงการก็จะเห็นป้ายชัดเจนค่ะ
ทั้งหัวใจ Love you รักเธอตลอดไป